อิ๋มศรีพาทำผัดคะน้าไก่ชิ้นจ้า มาเบิ่งนำแม่อิ๋มมื้อนี้ แม่อิ๋มสิพาเฮ็ด ขั้นตอนแรกเลยตั้งกระทะใส่น้ำมัน มาตามด้วยบักพริกกระเทียมจ้า ต่อมาเนื้อสัตว์ของเฮามื้อนี้ก็คือเนื้อไก่จ้า หั่นเป็นชิ้น พอคำแบบนี้ เดือดแล้วเฮาก็เทลงไปเลยค่ะ ผัด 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 ให้มันเข้ากันกับน้ำมัน แตกซัวะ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 ไปนำกันเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยเด้อจ้า โอ้ย เสียงกระทะซู่ซ่าแฮง ซีอิ๊วขาวจ้า ต่อมาจ้า กำลังหอมเลยบาดนี้ น้ำปลาทีนี้พี่น้อง ผงนัว พระเอกเฮามาแล้วพี่น้อง ผักคะน้าเฮา หั่นเป็นชิ้น เฮาก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อย ผัดบาดนี้ ลงกระทะเฮา โคเล่โคเล่ใส่กัน ซัวะซัวะ มันเข้ากันเลยพี่น้อง นะ เสียงซู่ซ่า